สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีกุม คนที่ผูกดวงมาแล้ว เวลาเกิดตรงลัคนากุมก็เข้ามาฟังกันนะคะ คนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ใช้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมเป็นราศีกุมนะคะ คนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักก็ขอให้ฟังเป็นการเล่าเรื่องจากไพ่ ส่วนคนที่ฟังแล้วใช่ฟังแล้วโดนก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วย เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ถ้าใครชอบนะคะ ก็ขอให้กดติดตามเพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าอดีตที่ผ่านมาชาวกุมคุณเจอกับอะไรไปบ้างนะคะ ความรักที่คุณเจอมา มันเป็นความรักที่วุ่นวายเหลือเกิน มันมีความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณกับเขาต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ต้องเลิกลากันไป ต้องทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ มันมีความรักให้กันอยู่ แต่ว่ามันมีคนรอบข้างค่ะ เข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่ทำงานก็ได้ที่ยุยงส่งเสริมให้คุณกับเขาได้มีปัญหากัน หรือคุณได้รับรู้อะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับมันไม่ชัดเจน เขาอาจจะทำตัวไม่ชัดเจนกับคุณหรือเปล่านะคะบางทีเขาเข้ามาหาคุณด้วยผลประโยชน์ต่างตอบแทน เขาต้องการอะไรบางอย่างจากคุณก็ได้ มันเป็นความลุ่มหลง ความมัวเมา หรือว่าการที่เขาอะเห็นแล้วว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่เขาต้องการ เขาอาจจะต้องการเข้ามามีเซ็กกับคุณ อาจจะหวังผลประโยชน์ตรงนั้น หรืออะไรก็ตามอะ คุณได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้วอย่างเข้มแข็งแล้วก็กล้าหาญนะคะ ต่อให้รักครั้งนั้นมันจะเป็นยังไงก็ตามอะ คุณก็รู้สึกหวั่นไหว รู้สึกอ่อนแอ รู้สึกว่าหัวใจคุณน่ะไม่มีอะไรที่จะทำให้ใจคุณเข้มแข็งได้เลย เพราะว่ามันอ่อนแอไปทุกๆเรื่องนะคะ มันไม่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมาเลย แต่คุณก็สู้ค่ะ คุณพยายามเข้มแข็ง พยายามให้คนอื่นได้รู้ว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งแค่ไหน เขาอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจคุณ แต่คุณสามารถรักษาใจตัวเองของคุณไว้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากก็ตาม เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าปัจจุบันน่ะจิตใจของคุณเป็นอย่างไร เข้มแข็งมากพอไหม มีคนเข้ามาหาคุณหรือเปล่านะคะ ขอห้าใบให้กับชาวกุมหน่อยค่ะ ขอไพ่ห้าใบนะคะไพ่ออกมาบอกว่า The Strength มันมีคนที่ทำให้คุณผิดหวังอะ คุณจะทำยังไงกับเขา คุณจะสู้ คุณจะทำทุกอย่าง คุณรู้ คุณจะรับมือมันได้ คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆได้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ คุณไม่สามารถทำให้เรื่องราวที่แย่ๆมันกลับกลายเป็นดีได้ แต่คุณจะทำให้ ใจของคุณ คุณจะหาวิธีที่จะออกมาจากความรู้สึกนั้น คุณจะใช้วิธีต่างๆที่ทำให้ตัวเองออกมาจากความรู้สึกแย่ๆ การทะเลาะเบาะแว้งกับ คนที่ ทำให้คุณเจ็บอ่ะ มันเหนื่อย คุณได้ตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความรู้สึกในความสัมพันธ์ แล้วก็คุณก็จะให้อภัยเขา คุณจะไปทำบุญไปหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวคุณเองนั้น ได้ ผ่านพ้นเรื่องราวแย่ๆไป คุณทำอะไรไม่ได้นะคะ แต่ในความที่คุณทำมาได้คุณก็ไม่ต้องทำค่ะ คุณจะหยุดนิ่งกับความ เหตุการณ์ต่างๆแล้วมันจะทำให้คุณอยู่ได้แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ คุณ คุณเหมือนกับคุณพยายามทำทุกอย่างแหละ ให้คุณ move on ออกมา หาวิธีที่จะปลอบใจตัวเอง หาวิธีที่จะทำให้ตัวเองผ่านพ้นเรื่องราวแย่ๆออกมาด้วยความ ยากลำบาก แต่คุณทำได้ คุณผ่าน คุณผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ แล้วก็อยู่รอดปลอดภัย ถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะสะบักสะบอม จะเจ็บปวดมาก จะเหมือนกับ เหมือนเป็นคนที่ต้องไปออกรบ เพื่อที่จะ ชนะ กับ ความสัมพันธ์ คุณทำได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคกับคุณอีกต่อไป คุณจะเคลียร์ใจตัวเองให้หมดจดใสสะอาด แล้วก็ให้อภัยคนรักของคุณ ใช้ความเมตตาค่ะ ให้อภัยความรัก นะคะ กับเขา เดี๋ยวเรามาดูไพ่อนาคตกันค่ะว่า คุณกับเขา อนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ตัวคุณจะ มีความรู้สึกอย่างไร จะมีคนเข้ามาไหม ขอห้าใบ อืม มันจะมีการ กลับเข้ามาพูดมาคุยมาเจรจา มันมีนะคะ บางทีอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ด้อยค่าตัวเองไปกับในความรัก มันจะมีการกลับเข้ามานึกถึงอดีตด้วย นึกถึงความรู้สึกดีๆที่คุณกับเขามีให้กัน มันจะมีการกลับมาแล้วมันก็จะจบเรื่องราวแย่ๆนั้นไป คุณกับเขาได้มาเจอกัน คุณอาจจะมีภาระอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันอยู่ บางคนออกมาจากครอบครัวนะ ออกมาจากคู่ คุณยังมีลูกมี ภารกิจอะไรที่ต้องรับผิดชอบกันอยู่ บางคนอาจจะมี บ้านมีรถที่จะต้องผ่อนกันยังเคลียร์กันไม่ลง หรือมีลูกที่ต้องดูแลกัน อาจจะ แบ่งปันแบ่งสรรปันส่วนในการดูแลลูกก็ได้นะคะ หรือคนที่เคยออกจากความสัมพันธ์แย่ๆ มันกลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์อ่ะ คุณจะพยายามจบเรื่องราวที่วุ่นวาย นะคะ พยายามจะจบเรื่องราวที่ไม่ดีไม่ดี ให้มันให้มันเป็นไปตาม ให้มันเป็นไปตามสถานะที่มันควรจะเป็นอะค่ะ บางคนน่ะ กลับมาพูดคุยกันในครั้งนี้อาจจะมีสถานะที่แตกต่างไปจากตอนอื่นๆ หรือตัวคุณเองอะรู้สึกได้เลยว่า การที่มีเขาหรือไม่มีเขาอะคุณก็ต้องพยายามที่จะทำให้ตัวเองอะ หลุดออกมา จากความรู้สึกแย่ๆ แล้วก็เดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะดำเนินชีวิตตัวเองให้เป็นปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ไพ่ขยายของคู่ของคุณกันค่ะ ขอสามใบนะคะ ว่าคู่ของคุณเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ชาวกุมค่ะ คนที่คู่ของคุณน่ะ เขาก็ผิดหวังไม่น้อยไปกว่าคุณเลยนะ เขาก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าคุณเลย เขารู้ค่ะ เขาพยายาม balance ตัวเอง พยายาม พยายามที่จะให้ตัวเองอ่ะหลุดพ้นออกมาจากความเศร้าเหมือนกัน นะคะ บางทีเขาก็อาจจะหยุดนิ่งไปเลย เขาอาจจะไม่ทำอะไรอะค่ะ เขาอาจจะไม่ทำอะไร เขาก็พยายามปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเอง ปรับเปลี่ยนความรู้สึกตัวเองให้มัน ให้มันดีขึ้น เหมือนกับพยายามทำให้ตัวเองใจเย็นลงก่อน แล้วก็กลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง บางคนบางคู่อะที่บ้านแตกไปแล้วอะค่ะ ไม่สามารถที่จะเคลียร์กันได้ ก็ยังไม่ต้องเคลียร์นะคะ ปล่อยให้เวลามันผ่านไปก่อน คุณมาเคลียร์ คุณมาเคลียร์ใจคุณเลยค่ะ เขาก็เหมือนกัน เขาก็ไปเคลียร์ใจตัวเขาก่อน เขาพยายามที่จะเคลียร์ใจของเขาให้มัน สว่างสดชื่นก่อน แล้วค่อยกลับมาเคลียร์กับคุณทีหลังนะคะ เขาก็ยังหยุดนิ่งในความรักก่อน เหมือนกับมันทำอะไรไม่ได้ มันก็ยังไม่ทำ เขาก็ยังเศร้ากับการที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ มันเหมือนกับเขาก็ขอเวลาที่จะเป็นส่วนตัวของเขา เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปของคุณกันค่ะ ขอไพ่สรุปสามใบนะคะ ให้ชาวกุมหน่อยว่า คุณจะดำเนินเรื่องต่อไปในชีวิตของคุณอย่างไร ขอสามใบนะคะ อืม คุณจะหันหลังให้กับ ความรู้สึกที่ไม่ดีให้กับความคิดแย่ๆ แล้วคุณก็จะเดินหน้าทำการทำงานทำเงินต่อไป คุณจะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะ ให้มันดีมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะ เหมือนกับ พร้อมที่จะ ทิ้งเรื่องแย่ๆไปละ พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปละ พร้อมที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่าง อย่างมีสติมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ชาวกุมหลายๆคนน่ะ ฟื้นตัวเองได้เร็ว ก็ทำให้ตัวเองเจ็บน้อยลงค่ะการที่เราจมอยู่กับความทุกข์นานๆ มันก็เหมือนกับการที่เรา ตกอยู่ในขุมนรกนั่นเองนะคะ ใครก็ตามที่ผิดหวังในเรื่องความรักแล้วก็จมอยู่ในความทุกข์นานๆ มันไม่ดีค่ะ มันเหมือนกับคุณตกนรก ตายทั้งเป็นเลย แต่คนที่โสดอ่ะ บางครั้งอ่ะก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครเข้ามา แต่เขามีความสุขกับการที่อยู่ได้อยู่ กับตัวเอง การรักษาความโสดบางทีอ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เขา มีชีวิตที่ดีกว่าการมีคู่ก็ได้ เพราะว่าบางทีอ่ะ การไม่มีคู่ก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องไปเอาใจคนอื่น ไม่ต้องไปเข้าใจคนอื่นให้มาก ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาใจใคร เพื่อ เพื่อที่จะให้เขามีความสุข บางครั้งเราต้องมาเอาใจตัวเอง ให้ตัวเองมีความสุขนะคะ อย่าไปเอาใจคนอื่นให้มันมาก เพราะว่าคนอื่นน่ะ ใจของเขาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ใจเราก็เหมือนกันค่ะ ใจเราก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แค่เรารักษาใจเรามันก็ยากอยู่แล้ว ไปรักษาใจคนอื่นก็ยิ่งยากยากกว่านะคะ ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวกุมนะคะ ได้ผ่านเรื่องราวแย่ๆ เรื่อง เรื่องราวร้ายๆต่อไป การที่ คนเราผิดพลาดจากในอดีต ผิดหวังไม่สมหวังกับ เรื่องราวต่างๆ มันจะทำให้เราเข้มแข็งแล้วก็ก้าวข้ามความรู้สึกนั้นไปได้ แล้วก็ทำให้เราใช้ชีวิต ที่ ดีขึ้นได้นะคะ ประสบการณ์หลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา มันเป็นการเรียนรู้ แล้วก็ ทำให้เราได้ก้าวข้ามความ รู้สึกแย่ๆไป ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวกุมนะคะ โชคดีในเรื่องความรักแล้วก็ทุกๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ